ถึงแล้วปากซอย สวัสดีค่ะ เจ๊ต่ายมาอยู่ที่เยาวราช ตอนเช้าปกติ คนชอบหาอะไรกินกันตอนกลางคืนใช่ไหมคะ นี่เรามาดูตลาดตอนเช้า คนมาเยาวราชส่วนใหญ่ก็จะซื้อพวกหมูหยองเก่าลักเออแล้วก็ของแห้งพวกนี้ใช่ไหม ร้านอันโด่งดังร้านนั้นก็คือเจดา ปูดอง เจ๊ต่ายพามาให้ดูนะ โหปูตัวเบลเลอร์ เดี๋ยวเราหาอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปกิน แล้วก็กินที่นี่ด้วย ก่อนจะไปกินข้าวนะคะ มีอะไรบ้าง ตอนเช้าขายผลไม้ แต่ตอนเย็นเห็นจะมาเป็นร้านอาหารนะคะ คนมาเยาวราชเดี๋ยวก่อน ดูก่อน
อะไรจ๊ะ
อันนี้คั่วอบแล้วใช่ไหมคะ
มีมีทุกอย่างอ่ะมีสุกกับมีสุกกับดิบถ้านี่คั่วแล้วค่ะ
โลเท่าไหร่คะ อบ อันนี้คั่วแล้ว
คั่วแล้ว สองห่อสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม่ไม่คั่วสี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ อ๋อ นี่ร้านที่ เรากำลังจะไปอยู่ทางเข้าตรงห้างทองหัวเส้งเฮงค่ะ ถนนเยาวพาณิชย์ ทำไมร้านนี้คนซื้อเยอะอ่ะรถรถกระบะรถกระบะร้านซาลาเปาแสดงว่าต้องอร่อย เห็นไหมดูคนซื้อเต็มเลยอ่ะเราลองซื้อกลับไปกินที่บ้านนะ เป็นยังไงอ่ะ รอคิวระวังรถ หม่อมมารีวิวด้วย เอาซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มหนึ่งลูกค่ะแล้วก็ขนมจีบ เท่าไหร่คะ
สามสิบสองบาทค่ะ
โหแป้งบาง ไส้เยอะสั่งหมูสับไส้ไข่เค็มมาค่ะ อืม ป่ะ นี่นี่นี่พอเดินมา จะเจอถนนพาดสายนะคะ รถวิ่งเยอะตอนนี้รถแหล่งขายส่งไง เราเจอแล้วนะคะคนเต็มร้านเลย ร้านอยู่ตรงศาลเจ้าอุ้ยคนเต็มเลยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ สามสิบคะ ลูกใครอ่ะหลานค่ะขอหลานเหรอ
คือร้านนี้นะขายถูกมากข้าวราดแกง มาดูกันมีอะไรกันบ้างค่ะ
ใส่ถุงไหมเนี่ย
ขายยังไงบ้างคะ
ค่ะข้าวราด สองอย่างยี่สิบจ้ะนกเว้นของทอดจ้า
ข้าวราดสองอย่างยี่สิบนะถ้าอย่างเดียวล่ะคะ
เดียวก็ยี่สิบจ้า
ก็มาดูกับข้าวมีผัดผักมีผัดกะเพราหมูสับมีหลายอย่างมีผัดขิง
ขายตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะ
อ๋อ ปิดกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงก็เก็บแล้วจ้า
ขายตั้งแต่ตีห้าปิดสิบเอ็ดโมงมีหน้ากับข้าวมีเกือบหมดไปหลายอย่างแล้วเดี๋ยวสั่งกับข้าวกันค่ะ
สองอย่างแค่นี้นะ
ไปตักข้าวเองเหรอคะหรือยังไงต้องทำยังไงบ้าง
ใส่ไฟโฟมแล้วกินนี่กัน
กินนี่ค่ะ
นี่อาจจะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อันนี้สองถุงนี่ของใครจ๊ะมีไหมมีไหม
อ๋อ คือเขาตักข้าวกันเองใครต้องการข้าวมากข้าวน้อย
น้องอะไรบ้างคะ
เอาผัดกะเพราค่ะ
กะเพราแล้วก็อะไรจ๊ะ
แล้วก็ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
เปรี้ยวหวานเนาะ
ค่ะแล้วก็ทอดมันใส่จานจานหนึ่งค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เอาอะไรดีล่ะมี มีกะเพราหมู ผัดลูกชิ้น
เอา
ผักกาดดอง
เอาผัดลูกชิ้นละกันค่ะ
ผัดลูกชิ้นนะ
ค่ะเป็นกับข้าวค่ะ
สั่งเยอะอาจารย์
<laughs> ค่ะ
พอข้าวพอ
มาสายไปหน่อย ร้านนี้เปิดตั้งแต่ตีห้าปิดสิบเอ็ดโมงเจ๊ต่ายมาเก้าโมงกับข้าวก็หมดไปหลายอย่างแล้วนะคะตอนหกโมงคนเยอะมาก เดี๋ยวไว้ต้องมาตอนกับข้าวเต็มๆต้องมาแต่เช้า นี่กับข้าวราดสองอย่างยี่สิบบาทถ้าเป็นกับข้าวที่เห็นนะคะมีผัดพริกลูกชิ้นปลาแล้วก็ทอดมันจานละยี่สิบบาท ร้านเจ้าของร้านคุณป้าชื่อคุณป้าดมนะคะไม่มีชื่อร้านก็ให้สังเกตศาลเจ้าร้านอยู่หน้าศาลเจ้าเลย อืม เขาผัดหมี่ผัดหมี่น่ากินอ่ะ จะซื้อกลับบ้าน เขาเพิ่งทำใหม่อ่ะเมื่อกี้ยังไม่มี มาชิมผัดลูกชิ้นกันมีมะเขือเปราะมะเขือพวง ร้านหาไม่ยากเลยใครจะมาซื้อทองนะก็เนี่ยแหละเข้ามาในซอยเดินตรงมาเรื่อยๆรสชาตินะคะก็ร้านข้าวแกง รสชาติดีในราคานี้ถือว่าคุ้ม อ่ะอ่ะอ่ะไปตวัดตวัดแกล้งเขาเนี่ยไอ้เจ้าเสืออ้ออ้อกัดหางเกะกะ อืม เดี๋ยวหมดต้องสั่งไว้ก่อนเลยไหมอ่ะผัดหมี่น่ากินอ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงค่ะ คือแสดงว่าปริมาณจะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเห็นบางจานจะพูนมากเลย ก็แล้วแต่ใครทานเยอะก็ป้าแกก็ให้ตามการกินจริงเดี๋ยวเหลือ ร้านนี้เปิดมานานแล้วหรือยังนะ ร้านเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
นานแล้วหลายสิบสามสิบสี่สิบปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่คุณป้ายังสาวๆ
ตอนนั้นขายขายจานละสิบบาทเอง
อ๋อ โอ้
นานแล้วนานแล้ว
นานแล้วสามสิบปี อืมสามสิบสี่สิบปี ขายตั้งแต่ตอนสิบบาทอะตอนนี้ตามเศรษฐกิจนะ ไม่นึกเหมือนกันนะว่าย่านเจริญปกติของเยาวราชจะแพงใช่ไหมคะจะมีอาหารยี่สิบบาทขายอยู่ในย่านเยาวราชได้ เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าบาท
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 ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ใกล้ปีใหม่ใกล้ตรุษจีนนี่ไงตอนนี้ขายของประดับปีใหม่เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปสำเพ็งก่อน
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ